บทวิเคราะห์ผลการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลเยาวชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 ธันวาคม 2568 บทนำ ภาพรวมและความสำคัญของการแข่งขัน การแข่งขัน วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล คือสมรภูมิสำคัญยิ่งในการเฟ้นหาและเจียระไนเพชรเม็ดงามแห่งวงการลูกยางไทย โดยทำหน้าที่เป็นเวทีคัดเลือกตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเข้าชิงชัยในระดับประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2568 บทวิเคราะห์ฉบับนี้จึงมุ่งเจาะลึกผลการแข่งขัน ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เพื่อประเมินศักยภาพ สังเคราะห์แนวโน้ม และชี้ชัดถึงฟอร์มการเล่นของแต่ละทีม ซึ่งจะบ่งชี้ถึงภาพรวมการแข่งขัน และขั้วอำนาจที่กำลังก่อตัวขึ้น ผลการแข่งขันในวันนี้ได้ฉายภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับกลุ่มจังหวัดที่เป็นตัวเต็ง และกลุ่มที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย ซึ่งจะถูกนำมาวิเคราะห์ในลำดับถัดไป 2. สรุปภาพรวมผลการแข่งขัน จังหวัดเด่นและจังหวัดที่ต้องจับตา จากการสังเคราะห์ผลการแข่งขันในวันนี้ สามารถจำแนกกลุ่มจังหวัดตามฟอร์มการเล่นได้อย่างชัดเจน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพลวัตของการแข่งขัน ทั้งจังหวัดที่ตอกย้ำสถานะตัวเต็ง จังหวัดในกลุ่มกลางที่การแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้น และจังหวัดที่เผชิญโจทย์ใหญ่ซึ่งต้องเร่งแก้ไข กลุ่มจังหวัดผลงานยอดเยี่ยม จังหวัดสกลนคร และจังหวัดมหาสารคาม แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอย่างชัดเจน โดยทีมจากทั้งสองจังหวัดสามารถเก็บชัยชนะได้ในหลายรายการ และหลายนัดเป็นการเอาชนะคู่แข่งไปอย่างขาดลอย กลุ่มจังหวัดผลงานผสมผสาน จังหวัดหนองคาย จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดเลย มีผลงานทั้งชนะและแพ้คละกันไป ซึ่งบ่งชี้ว่าทีมในกลุ่มนี้มีศักยภาพที่ใกล้เคียงกัน และการแข่งขันในระดับกลางเป็นไปอย่างสูสี กลุ่มจังหวัดที่เผชิญความท้าทาย จังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าภาพ และจังหวัดนครพนม ต้องเผชิญกับผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง โดยส่วนใหญ่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ ซึ่งกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องกลับไปทบทวนและแก้ไข ภาพรวมดังกล่าวนี้ได้วางรากฐานสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มจังหวัด เพื่อประเมินจุดแข็งและแนวโน้มของทีมต่างๆ ต่อไป 3. การวิเคราะห์เชิงลึกรายจังหวัด จากมหาอำนาจสู่ผู้ท้าชิง 3.1 กลุ่มมหาอำนาจ ความแข็งแกร่งของสกลนครและมหาสารคาม จังหวัดสกลนคร ทีมจากจังหวัดสกลนครตอกย้ำสถานะมหาอำนาจด้วยผลงานที่น่าประทับใจ โดยเฉพาะในประเภททีมชายที่แสดงให้เห็นถึงความครบเครื่อง สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งในรูปแบบที่เหนือกว่าชัดเจน 2-0 และรูปแบบที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งทางจิตใจในเซตตัดสิน 2-1 อย่างไรก็ตาม ในประเภททีมหญิงกลับเผยให้เห็นภาพที่แตกต่างออกไป แม้จะมีทีม โรงเรียนอนุบาลอบตคลองขาม ที่โชว์ฟอร์มดุเอาชนะไป 2-0 เซต แต่ก็มีทีมที่พ่ายแพ้ โรงเรียนบ้านเดื่อศรีคันชัย ไปด้วยสกอร์ 2-0 เช่นกัน สะท้อนให้เห็นถึงมาตรฐานระหว่างโรงเรียนในภายในจังหวัดที่อาจยังมีความแตกต่างกันอยู่ จังหวัดมหาสารคาม ผลงานของจังหวัดมหาสารคามโดดเด่นอย่างยิ่งในประเภททีมชาย ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ถึงเกมรุกที่ทรงประสิทธิภาพ และมาตรฐานที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างแท้จริง ทีมโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ 209 โชว์ฟอร์มเหนือชั้นด้วยการถล่มเอาชนะคู่แข่งจากกาฬสินธุ์ไป 2-0 เซต ด้วยคะแนนที่ห่างชั้นถึง 25-8 และ 25-2 โดยใช้เวลาเพียง 30 นาที ขณะที่อีกทีมก็เก็บชัยชนะ 2-0 เซตไปอย่างไม่ยากเย็น 25-17 25-12 ส่วนทีมหญิงแม้จะเป็นการแข่งขันกันเอง แต่ก็เป็นการรับประกันว่าจะมีตัวแทนของจังหวัดผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างแน่นอน
3.2 กลุ่มผู้ท้าชิง การแข่งขันที่สูสีและโอกาสในการพลิกเกม กลุ่มจังหวัดนี้แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่เข้มข้น โดยรูปแบบของชัยชนะสะท้อนศักยภาพที่หลากหลาย ทีมจากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานี สามารถเก็บชัยชนะแบบ 2-0 เซตได้อย่างเด็ดขาด แสดงให้เห็นว่าทีมเหล่านี้มีศักยภาพสูงพอที่จะควบคุมโมเมนตัมของเกม และปิดบัญชีคู่แข่งได้อย่างเฉียบขาดเมื่อมีโอกาส ในทางกลับกัน ทีมจากจังหวัดหนองคายและจังหวัดเลย ต้องต่อสู้จนถึง 3 เซตกว่าจะเก็บชัยชนะมาได้ 2-1 ชัยชนะในลักษณะนี้ชี้ให้เห็นถึงจุดแข็งด้านความทรหด และสภาพจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ โดยเฉพาะความสามารถในการรับมือกับความกดดันในเซตตัดสิน ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญอย่างยิ่งในการแข่งขันระยะยาว 3.3 กลุ่มที่เผชิญความท้าทาย การบ้านของกาฬสินธุ์และนครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะเจ้าภาพ ผลงานโดยรวมของทีมจากจังหวัดกาฬสินธุ์นับเป็นสัญญาณที่น่ากังวล จากข้อมูลการแข่งขัน 7 นัดที่มีทีมจากกาฬสินธุ์ลงสนาม มีเพียงทีมเดียวที่สามารถเก็บชัยชนะได้ โรงเรียนโคกกลางสมเด็จชนะ 2-0 ขณะที่อีก 6 นัดจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แพ้ 2-0 5 นัด และแพ้ 1-2 1 นัด สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดอ่อนที่ชัดเจน และกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อรักษาโอกาสในการแข่งขันในสนามของตนเอง จังหวัดนครพนม แม้ว่าทีมจากจังหวัดนครพนมจะพ่ายแพ้ทั้ง 2 นัด แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเป็นการพ่ายแพ้แบบสูสีด้วยสกอร์ 1-2 เซตทั้ง 2 นัด ผลการแข่งขันเช่นนี้ บ่งชี้ว่าทีมมีศักยภาพในการต่อสู้กับคู่แข่งได้อย่างทัดเทียม แต่อาจยังขาดความเฉียบคมในการปิดเกมช่วงเวลาสำคัญ ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้ในทัวร์นาเมนต์ระดับนี้ 4. ข้อสังเกตและแนวโน้มสำคัญจากการแข่งขัน การวิเคราะห์ผลการแข่งขันในวันนี้ เผยให้เห็นแนวโน้มและประเด็นเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจหลายประการ ซึ่งสามารถสังเคราะห์ได้ดังตารางต่อไปนี้ รูปแบบของชัยชนะ นัยยะเชิงกลยุทธ์ ชัยชนะแบบขาดลอย 2-0 เซตด้วยคะแนนห่าง ชัยชนะของทีมชายจังหวัดมหาสารคาม 25-8 25-2 ที่ใช้เวลาเพียง 30 นาที ตอกย้ำถึงมาตรฐานการเล่นที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านทักษะส่วนบุคคล และแผนการเล่นที่รัดกุม สะท้อนถึงการเตรียมทีมมาอย่างดี ชัยชนะในเกมที่ยืดเยื้อ 2-1 เซต ชัยชนะในเซตตัดสินด้วยคะแนนดิวส์ 16-14 ของทีมหญิงจังหวัดหนองคาย ถือเป็นบทพิสูจน์เชิงจิตวิทยาที่สำคัญยิ่งกว่าชัยชนะในเซตตัดสินด้วยคะแนนที่ห่าง 15-8 ของทีมชายจังหวัดเลย เพราะมันแสดงถึงการยืนระยะและสมาธิภายใต้แรงกดดันสูงสุด การแข่งขันระหว่างทีมจากจังหวัดเดียวกัน การที่ทีมหญิงจากจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดสกลนคร ต้องมาพบกันเอง สะท้อนให้เห็นถึงความลึกของผู้เล่น Player Depth และคุณภาพของโปรแกรมการพัฒนาเยาวชนภายในจังหวัด ซึ่งสามารถส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันได้หลายทีม และมีมาตรฐานสูงพอที่จะผ่านเข้ามาในรอบลึกๆ ข้อสังเกตเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่านอกจากทักษะพื้นฐานแล้ว ความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจ ความสามารถในการแก้เกม และความลึกของผู้เล่นในแต่ละจังหวัด คือปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดผลลัพธ์ของการแข่งขันในระยะยาว
5. บทสรุปและแนวโน้มในอนาคต บทวิเคราะห์ผลการแข่งขันในวันที่ 15 ธันวาคม 2568 ชี้ชัดว่าทีมจากจังหวัดสกลนคร และจังหวัดมหาสารคาม ได้ตอกย้ำสถานะของตนเองในฐานะตัวเต็งของสายบน ด้วยผลงานที่โดดเด่นและชัยชนะที่เหนือกว่าคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม การแข่งขันยังคงเปิดกว้าง และเต็มไปด้วยความท้าทายสำหรับทุกทีม ข้อสรุปสำคัญที่ได้จากการวิเคราะห์ครั้งนี้สามารถสรุปได้ดังนี้ 1. กลุ่มผู้นำที่ชัดเจน จากฟอร์มการเล่นที่ปรากฏ จังหวัดสกลนคร และจังหวัดมหาสารคาม ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เหนือกว่า และมีโอกาสสูงที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบลึกๆ ของการแข่งขันต่อไปได้ 2. ความท้าทายของเจ้าภาพ ผลงานของจังหวัดกาฬสินธุ์กลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ไข การทบทวนและปรับปรุงกลยุทธ์จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวด เพื่อยกระดับผลงานในนัดที่เหลืออยู่ และหลีกเลี่ยงการตกรอบก่อนเวลาอันควร 3. การแข่งขันในกลุ่มกลาง สมรภูมิระหว่างทีมจากจังหวัดอื่น ๆ ยังคงเปิดกว้างและมีความสูสีสูง ชัยชนะสามารถตัดสินกันได้จากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย หรือความเฉียบคมในการแก้เกมช่วงท้ายเซตซึ่งทำให้การแข่งขันในรอบต่อไปน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ท้ายที่สุด ผลการแข่งขันในวันต่อๆไป จะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่แท้จริงว่า ทีมใดจะสามารถรักษามาตรฐานการเล่นที่สม่ำเสมอ จัดการกับความกดดันได้ดีที่สุด และคว้าสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเข้าชิงชัยในระดับประเทศได้สำเร็จ